สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ นี่เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่ทางลัดแห่งความสุขหรือว่าน้อยได้ออกมาไลฟ์ ซึ่ง รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวมาก เพราะว่าไม่เคยไลฟ์แต่ที่ตัดสินใจไลฟ์เพราะว่า อยากจะรู้ว่าเออไอความรู้สึกที่เรากลัวที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ความรู้สึกมันเป็นยังไง ใช่ไหมคะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงก็เลยทำให้เราตัดสินใจไลฟ์นี่ก็เลยไม่รู้เลยจะมองตรงไหนเนี่ย กล้องอยู่ตรงนี้ <laughs> ทุกคนโอเคค่ะ ก็ไม่อยากรบกวนเวลาเพื่อนๆมากเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้สิ่งที่ต้องการที่จะไลฟ์เพราะว่า น้อยเชื่อน้อยเชื่อเลยนะคะ อันนี้คือออกมาจากความรู้สึกของน้อยเองเลยนะคะ ช่องทางลัดแห่งความสุข ออกมาจากความรู้สึกของตัวเองเลย แล้วน้อยเชื่อว่าเอ่อ คือวันนี้เรื่องที่จะพูดเนี่ยไม่มีสคริปต์เลยนะคะ ออกมาจากความรู้สึกของนักพูดคนหนึ่ง นักพูดที่ไม่มีชื่อเสียงคนนี้ออกมาจากความรู้สึกจริงๆเลย คือช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย น้อยเชื่อ น้อยเชื่อว่าทุกคนได้ยินข่าวของคุณฌอน บูรณะหิรัญ มาตลอด ที่ต้องการที่จะพูดถึงนักพูดคนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาหน้าตาดีหรือว่าหน้าตาหล่อเหลาอะไรเลยนะคะ สิ่งที่น้อยจะพูดเกี่ยวกับคุณฌอนวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่า มีอยู่วันหนึ่ง น้อยนั่งดูคลิปของนักพูดคนชื่อฌอนน้องฌอนนี่แหละเนาะ แล้วก็เออ เขาเป็นคนที่ฉุดประกายไฟทำให้น้อยต้องการที่จะอยากที่จะเอาเรื่องของตัวเองที่เราเคยทำผิดพลาดออกมาแชร์กับสังคมออกมาแชร์กับทุกคนเพื่อที่จะได้เป็น ทานหรือว่าเป็นเป็น ข้อคิดหรือเป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ เพราะว่าเราเห็นว่าเออฌอนเขาใช้ชีวิตที่ผิดพลาดมาเนาะเขาใช้ชีวิตที่ผิดพลาดแล้วเขาก็เอาเรื่องของเขามาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกคนเนี่ยน้อยก็เลยว่าเออเขาทำให้เราต้องการที่จะทำเหมือนกับเขา แล้วพอ ตั้งแต่วันนั้นน้อยก็เริ่มฝึกพูดอ่านหนังสืออ่านอินเทอร์เน็ตทุกอย่างคือไม่ได้มีความรู้เรื่องการพูดมาก่อนเลยแต่เป็นเพราะว่าน้อยใช้ชีวิตที่ผิดพลาดมา มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่คิดไม่ระวัง แต่พอเรารู้ตัวเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเรารู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เราทำมากก็เลยต้องการที่จะ เอาเรื่องของเราหรือข้อคิดที่เราเคยใช้เนี่ยมาแบ่งปันกับเพื่อนๆน้อยรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันและการแก้ไขปัญหาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นการที่ น้อยแชร์เรื่องของตัวเองหรือข้อคิดของตัวเองออกไปเนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะแบ่งปันว่าเออมันอาจจะมีประโยชน์กับใครสักคนหรืออาจจะไม่มีประโยชน์กับใครอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไรนะก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่สิ่งที่จะพูดถึงฌอนวันนี้ก็คือเขาทำให้เรารู้สึก หมดศรัทธาแล้วก็ผิดหวังมากๆเพราะเขาเป็นคนที่ฉุดประกายทำให้น้อยต้องการที่จะเป็นนักพูดต้องการที่จะแบ่งปันเรื่องราวของเราสู่สังคมหรือกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่จะช่วยเหลือกันเขาทำให้เราผิดหวังมากแล้วก็รอนะเชื่อว่ามีคนเยอะที่รอประมาณสองอาทิตย์กว่าละทุกคนก็รอยังไม่มีใครอยากจะตัดสินหรือสรุปรอที่จะให้เรื่องของเขามันกระจ่างแต่เขาก็ไม่ออกมาแถลงการสักที ก็น้อยก็ใจห่อเหี่ยวไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะเป็นนักพูดและคนที่เป็นไอดอลของเราทำไมถึงทำให้เราหมดศรัทธาได้ขนาดนี้ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังกับ คุณฌอนมาก แต่ก็มาวันนี้น้อยบอกกับตัวเองแล้วว่าไม่เป็นไรถ้าเขาไม่ต้องการที่จะเป็นคนดีของสังคมหรือช่วยเหลือทุกคนเราก็จะมุ่งมั่น ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วนะก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนที่เป็นนักพูดหรือต้องการที่จะ ทำสิ่งดีๆให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันจงมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราชอบต่อไปค่ะต่อให้เราไม่ได้เป็นคนดังหรือว่ามีชื่อเสียงมากแต่เรา ทำสิ่งดีๆคิดสิ่งดีๆช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน้อยเชื่อน้อยเชื่อว่า สิ่งที่เราทำ อาจจะไม่ เป็นที่ต้องตาต้องใจหรือเป็นสิ่งที่ ทุกคนรู้จากเราเยอะ ก็ขอให้เรารู้ไว้ว่าอย่างน้อยก็มีเราคนหนึ่งอ่ะที่รู้ว่าเราอ่ะคิดดีทำดีเนาะอยากให้เพื่อนที่เป็นนักพูดด้วยกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ดังหรือไม่ดังคนที่กำลังหัดพูดหรือต้องการที่จะพูดอะไรเงี้ยอย่างน้อยน้อยไม่มีคนตามเยอะแต่น้อยก็มีความสุขมากกับสิ่งที่น้อยทำเพราะว่า มันรู้สึกเหมือนกับเราได้ระบายหรือว่าได้แชร์สิ่งดีๆหรือว่าเล่าเรื่องดีๆของเราโดยที่เราใช้ชีวิตผิดพลาดมาแล้วเพื่อที่จะให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ต้องเสียเวลาหรือใช้เวลา ใช้ชีวิตอย่างผิดพลาดค่ะอยากให้นักพูดทุกคนต้อง มีกำลังใจและก็สู้ต่อไปนะคะไม่ต้อง ห่อเหี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือหมดกำลังใจเพราะทุกคนอาจจะคิดว่าเออช่วงนี้นักพูดอาจจะเป็นอะไรที่แบบเออหลอกลวงหรือต้มตุ๋นหรือเปล่าอย่าอย่าให้สิ่งนี้มากระทบความมุ่งมั่นของเราเลยนะคะขอให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันค่ะเพราะว่าตอนนี้นัทก็บอกกับตัวเองว่าทำต่อไปน้อยทำต่อไป ค่ะวันนี้ก็ ได้สัมผัสความรู้สึกแล้วว่าการไลฟ์เป็นอย่างไร น้อยคิดมานานแล้วว่าอยากไลฟ์มาก ก็กลัว กลัวเพราะปกติจะต้องเอ่อหาสคริปต์มาซ้อมมาหัดอะไรแบบนี้ แต่วันนี้พูดทุกอย่างออกมาจากความรู้สึกค่ะ วันนี้ก็ได้สัมผัสแล้วว่ามันเป็นยังไง ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกคนนะคะ วันนี้น้อยทางลัดแห่งความสุขขอลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ บาย